ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับนับอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ไม่ได้เห็นหน้าค่าตากันนะคะ ดูแต่รถก็เพียงพอแล้วนะคะ คันนี้เป็นรถ Toyota Vios นะคะ TRD Sportivo นั่นเองนะคะมาพร้อมกับภายในสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อาจจะมืดอึมครึมหน่อยนะคะ บรรยากาศพายุเข้านะคะเบาะเรานะคะก็เป็นเบาะสีดำตัดส้มนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะคันนี้เป็นตัวไฟฟ้าทั้งคันนะคะ มาพร้อมกับคอนโซลหน้าประมาณนี้เลยนะคะดูที่เรือนไมล์กันนะคะว่าคันนี้เลขไมล์จะประมาณไหนนะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 150,000 นั่นเองนะคะตรงนี้ก็เป็นโซนของ Entertainment นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นั่นเองค่ะ ประมาณนี้นะคะ ภายในคันนี้และรถคันนี้ถ้าสนใจก็โทรมาหานับได้นะคะ ที่เบอร์ 0652395847